วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ การทำ ทีมกบนั่นเองนะครับผมโอเคนะเริ่มลิ้นพันละ แล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำทีมกบชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่นะครับแล้วก็แต่ละชุดเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ทำไมคุณถึงต้องมีนะครับทีมกบ P100 ไว้ในทีมนะครับ คืออันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับนักเทรดเลยนะครับ แล้วก็นะเดี๋ยวนี้นะการเทรดก็ค่อนข้างยากแล้วนะเกม Ranger นะครับ แล้วก็ถ้าทำไว้มันก็ดีนะครับทำให้ตลาดเนี่ยมีตัวละครที่ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ การซื้อขายเนี่ยID มันจะได้มีหลากหลายมากขึ้นนะครับทำให้ตลาดกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่ง กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งว่าง่ายๆนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะ เริ่มรายละเอียด ยิบย่อยนะครับก็คือกบมันหายังไงทีม P100 หาไงอันนี้คือผมงงมากว่าคุณเล่นเกมนี้มาคุณไม่รู้ได้ยังไงฟะแต่ก็ช่างเถอะผมก็จะบอกให้แล้วกันนะครับ วันนี้นะ จะมา บอกอันนี้คือชุดเล็กนะครับผมชุดเล็กก็อาจจะบอกไม่ละเอียดนักเพราะว่าผมไม่มีชุดกลางชุดใหญ่ให้ดูเห็นภาพนะครับ แต่เคยเล่นนะไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วประสบการณ์ผมแน่นอยู่แล้วนะครับ ผมเคยอยู่ทุกลีกแล้วนะเพราะงั้นเนี่ยผมก็จะเข้าใจในทุกลูกลีกนะครับ ว่าสมัยก่อนเนี่ยอยู่ในลีกล่างๆเนี่ยมันทรมานแค่ไหนในเรื่องของการหากบแดงสัก4ตัวมาปั้นเนี่ย มันยากจริงๆนะสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครเป็นจะรู้สึกได้แล้วก็จะเข้าใจกันและกันเป็นอย่างดีนะครับกบแดงกบดำเนี่ยกบดำไม่ต้องพูดถึงนะ ตัวแม็กนี่กับปีนึงกว่าจะแม็กได้นะสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นคนที่เล่นแล้วไม่จริงจังอะไรนะแต่ถ้าสมัยนี้เนี่ยก็จะจริงจังก็จะ เริ่มรู้วิธีหากันแล้วใช่ไหมล่ะ โอเค ตัวพวกนี้นะครับตัวสุ่มได้ในห้องทดลองทั้งหมดเลยนะครับ ก็อันนี้ผมจะบอกรวดเร็วเลยนะ ถ้าหากว่าคุณจะปั้นชุดเล็กเป็นตัวแรกเนี่ยให้เป็น P100 นะครับก็คือแดนนะครับแดนใช้ขนนก6ขนนกนะแต่ว่ามันสุ่มแล้วมันก็มีโอกาสได้เลยนะเพราะว่า มันมี4ดาวอยู่ในด่าน290เลยนะครับให้เล่น290นะเพราะมันแคบที่สุดแล้วนะครับ มันก็จะมีโอกาสได้มากกว่าพวกนี้พวกนี้มันมี1ดาวแทรกมาด้วยนะครับ พวกนี้อันนี้ก็คือมี3ดาวแทรกมาอันนี้คือมี1ดาวแทรกมา เพราะงั้นปั้นแดนเป็นตัวแรกครับตัวต่อไปก็ปั้นรอนครับเพราะว่ารอนมันอยู่ด่าน ใกล้กว่าเบลล่านะประมาณ20กว่าๆนะเราไปหาดูไม่เกิน40นะด่านรอนนะครับอยู่20กว่าๆผมจำไม่ได้แล้วนะ ไปดูเอาเลยดีกว่าง่ายกว่าเยอะเนาะหมดเรื่องหมดราวไป โอเค ก็คือให้เล่นพวกนี้มันจะมีผลที่ค่อนข้างไวนะครับเก็บได้ไว29นะผมเล่นด่าน29เท่านั้นนะเพราะมันแคบเชื่อผมนะ ตอนนี้ นายต้องเชื่อเรานะ นายต้องอย่าใจเกเรนะครับ โอเค ต่อไปก็บาวนะครับ บาวในด่าน114นะครับ แล้วก็ ตัวอะไรซิดดี้เหรอ ไม่รู้ชื่อมันจำไม่ได้ละ ประมาณ100กว่าๆ174หรือเปล่า ใช่174นะครับ โอเค เห็นไหมมี3ดาวกั้นอยู่นะ มันก็จะยากหน่อยนะ โอเค นี่คือทีม P100 ชุดเล็กนะครับ น่าจะรู้กันแล้วนะ ครบ5ตัวแล้วนะครับ ที่เหลือคุณจะเอามาปรับแต่งยังไงก็แล้วแต่คุณตามสะดวกนะ ชุดเล็กก็มีแค่นี้ ผลลัพธ์ของชุดเล็กก็คือทำให้คุณสามารถสุ่มพวกนี้ได้มากขึ้นนะครับ ก็จะได้เบิ้ลอย่างน้อยหนึ่งเด้งแน่นอนนะครับ นะครับผมจะได้1เด้งแน่นอน แล้วก็ชุดกลางเนี่ยจะหาได้จากใน stage หลักนะครับ stage พิเศษก็ได้นะ stage หลักก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คุณจะใช้ตัวอะไรนะ ก็ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับตัวนั้นดีนิดนึงนะครับ โอเค นี่คือ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวสาย damage นะ ซึ่งผมไม่แนะนำให้ทำเป็น P100 อย่างรุนแรงเลย เพราะว่ามันใช้ประโยชน์อะไรแทบไม่ได้เลยนะครับ นะ มันไม่มีประโยชน์อะตัวนี้นะครับ ผมไม่แนะนำ แล้วก็ตัวนี้นะครับ P100 ถือว่าใช้ได้นะ แต่ก็มันไม่มี damage ไง มันเป็นแค่ stun เฉยๆตัวนี้ก็เป็นตัวชนได้อยู่นะครับ เพราะมันวิ่งไวมากๆนะ มงนะครับ มงสุดเจ๋งนะครับ ซึ่งไม่มี damage ใน skill 2ก็งงเหมือนกันว่ามันเจ๋งตรงไหนฟะ แต่สมัยก่อนมันเจ๋งจริงครับ เพราะว่ามันเป็นตัวชนที่อึดมากนะ สมัยก่อนไม่มี8ดาว ultra นะ ตัวนี้ก็ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ก็แนะนำนะให้ทำซะ มันเป็น max แล้วมันจะเป็นตัว damage หลักของทีมได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวป่วนไม่ใช่ป่วนนี่หมายถึงตัว buff นะครับ buff 2 skill เลยนะ แล้วก็ต้านสะ อันนี้ก็สร้างเกราะป้องกันพื้นที่นี่ก็งงกันถึงชาตินี้ยันชาติหน้าแน่นอน ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ขี้เกียจไปศึกษานะ แต่ก็ช่างมาเถอะนะครับ ตัวนี้ก็ดีนะ สมัยก่อนมันโกงมากผมเคยใช้นะไอตัวนี้มันเป็นตัวที่เคยสุ่มได้ด้วยนะไอคิตตันระดับกลางหรือไม่ก็ระดับต่ำอ่ะมันสามารถสุ่มได้ด้วยนะครับ ราชาบาวนะ แล้วมันก็จะเสกตัวที่เหมือนกับมันออกมา เป็นร้อยๆตัวเลยสมัยก่อนมันเสกดีมากและตายยากมากเลยนะครับ ตัวนี้แต่เดี๋ยวนี้มันโดน nerf แล้ว มันเสกยากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็พอเสกเนี่ยมัน ไม่เหมือนเมื่อก่อนมันเสกอัดป้อมได้เลยนะแต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนมันแก้แล้วนะครับ มันก็เลยไม่อัดป้อมนะ แล้วก็ตัวอะไรวะตัวไก่นี่คือลืมไปแล้วไก่หรือแกะแกะมันแกะเรียกซะเสียเลยนะ แกะนะครับไม่ใช่ไก่นะ หัวหน้ากองทัพเลยนะเว้ยเดี๋ยวทำไปเล่นไปตัวนี้ก็ดีนะครับดีดีดีมากเลยเป็นตัว damage แล้วก็มีพลังชีวิตนะครับผมดีครับดีแนะนำให้ทำ แต่รู้สึกว่ามันจะไม่มีใน stage หลักหรือเปล่าลองไปดู คือเอาจริงมันก็แค่ข้อมูลตัวเปล่าทำไมมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอคุณหากันไม่ได้หรือยังไง นะ ผมเชื่อว่าต้องมีคนหาได้สิวะนะ มีครับโหโผล่มาตัวแรกเลยขายขี้หน้าเขาไหมเนี่ยแหม เล่นมาต้องนานไม่รู้ อันนี้คือผมงงกับตัวเองนะ เล่นตั้งแต่ซีซั่น1ครับก็น่าจะรู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะ นะ พวกนี้นะครับ ไอตัวที่เป็น hyper ได้เนี่ยก็จะมีแกะนะครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ ด็อกเตอร์ AK สมัยก่อนก็เก่งนะครับ ไอสายเถื่อนรองเท้าแซลลี่นี่ก็เก่งนะมงนี่7ดาวนะครับ มีร่าง ultra นะ โทรศัพท์ ยังไงครับ แนวนอนดีพี่ นะแล้วก็เทพี
เดี๋ยวนะมันเทพีวีนัสไม่ใช่เหรอ
วอลนัทนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว 7ดาวของไอ โคนี่สายไหมตัวสีน้ำเงินนะครับร่าง hyper ร่าง ultra นะงงชื่อแล้วเริ่มงงแล้ว นะแล้วก็ตัวนี้ครับ ก็มีร่าง ultra เช่นเดียวกันแล้วก็โจมตีแรงมากแล้วก็เป็นตัวชนครับ ไอตัวนี้ก็ดีนะครับตัว buff เคลื่อนที่นะมีร่าง ultra นะครับ ผมจะบอกให้นะตัวไหนมีร่าง ultra ตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ลองไปหาดูเอานะว่าจะตัดสินใจตัวนี้ดีนะครับดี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 มากเลยล่ะเป็นตัว buff เคลื่อนที่แล้วก็เป็นตัวที่วิ่งไวแทบจะที่สุดในเกมแล้วนะครับ ประมาณนั้น หมดแล้วนะไม่มีแล้ว เจมนักเวทสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นตัวอัญเชิญที่ดีมากเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็งั้นๆแหละนะเป็นตัว damage สมัยก่อนตี guild raid ดีมากเลยตัวนั้นนะผมใช้อยู่เป็นประจำแต่เดี๋ยวนี้ก็ ยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วเนาะก็ไม่รู้จะใช้ไปทำมะเขืออะไรนะ ประมาณนี้อันนี้คือทีม P100 ระดับกลาง และระดับสูงล่ะระดับสูงคือทำไมถึงต้องเรียกระดับสูงด้วยนะครับ ระดับสูงเนี่ยเขามีเป้าหมายในการใช้ P100 ก็คือเขาจะใช้ stage หลักระดับ hard โดยเฉพาะนะครับระดับสูงนะ ระดับกลางๆที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับตัวที่มีใน stage หลักอ่ะ มันเอามาทำเป็น ultra max เนี่ยเป็น P100 เนี่ยมันก็เล่นระดับ stage หลักระดับ 444 หรือ 443 เนี่ยเขาเล่นกันเพื่อเอา rune ศักยภาพนะครับแล้วก็เพื่อที่จะเอา XP นั่นเองนี่คือเป้าหมายของ stage ไม่ใช่ของเป้าหมายของไอ้ P100 นะครับทีม P100 ระดับกลางนั่นเองนะ แล้วก็ทีม P100 ระดับสูงเนี่ยเขาเอาไว้เล่น stage ระดับ hard นะครับเขาไม่ใช่ว่าจะเอาตัวพวกนี้นะครับไปเล่นนะคือเขาจะเล่นแค่ดัน1 ถึง 6เท่านั้นแหละเขาไม่เล่นเยอะนะครับเขาเล่นเอา rune แล้วก็เอาเงินเอา XP เท่านั้นเองนะครับแต่เขาต้องเล่นทุกวันประมาณนั้นนะเพราะว่ามันได้ XP เยอะกว่าด่านปกติ แต่ว่ามันทำยากมากๆเป็นปีๆกว่าจะทำได้ เพราะงั้นเนี่ยผมก็บอกว่าเป็นแนวทางเฉยนะเผื่อใครอยากจะทำแต่ก็ ทำมันก็ดีแหละแต่ว่ามันต้องใช้ความอดทนสูงมากเลยทีเดียวนะครับ หรือไม่คุณก็อาจจะต้องลงทุนเอากบดำยัดเข้าไปในตัว P100 ของคุณนะครับ ซึ่งตัวที่จะทำได้นะก็จะต้องเป็นตัวในโคโลโบเท่านั้นนะครับ ตัวพวกนี้นะถึงจะทำได้นะ แต่ว่ามันก็ไม่คุ้มนะที่จะอัพจาก8ดาวธรรมดามาเป็นร่าง ultra เพราะว่ามัน เปลืองอะนะครับ อย่างที่บอกมันต้องเป็นคนที่เล่นมานานแล้วนะ เพราะว่าเขาก็จะมี ไอ้พวกอุปกรณ์อัปเกรดเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะ นะครับ การที่จะอัพขึ้นมามันก็ ไม่คุ้มกันอีกนะครับ เพราะว่าเอาไปสุ่มเอากบดำยังจะดีสักกว่านะ เอาคริสตัลเอาวัตถุดิบไป ย่อยนะครับ เอาคริสตัลมาสุ่ม ดีกว่ามานั่งทำให้พวกนี้เป็นร่าง เห็นป่ะเนี่ย เห็นป่ะ มันเปลืองสุดๆไปเลยในนี้เนี่ย แล้วก็เสียเวลาด้วยนะครับ ที่มานั่งหามานั่งผลิตนะครับ นะ เอาสู้เอาไปย่อยแล้วก็มาสุ่มดีกว่า นะ ในพวกนี้เนี่ยผมจะให้สุ่มเฉพาะ ไอ้คริสตัลระดับสูงเนี่ย อันนี้นะครับ คือผมจะสุ่มต่อเมื่อมันมีเกิน 80 เท่านั้นนะครับ ผมถึงจะสุ่มนะ ถ้าต่ำกว่านี้ผมก็ไม่สุ่มหรอกเปลืองนะครับ แต่ก็สุ่มไปยังดีกว่ามีคริสตัลระดับล่างไว้นะ มันหาได้ทั่วไปอยู่แล้วนะ ในพวกนี้นะครับ นี่เรียบร้อยไป โอเค คลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับ ผมหวังว่านะ คลิปนี้จะเป็นแนวทางให้ทุกๆท่านได้ทำทีม P100 นะครับ เพราะว่าข้อดีมันก็มีหลายอย่างนะครับ แล้วก็ทำง่ายนะ ทีม P100 ชุดเล็กนะครับ แต่ก่อนอื่นคุณก็ต้องไปนั่งสุ่ม นะ หาร่าง ultra ของตัวทีม P100 ให้ครบก่อนนะครับ ถึงจะสามารถทำได้ ก็เวลาเร็วที่สุดเนี่ยก็ผมเคยเห็นคนทำได้ประมาณ เดือนครึ่งนะครับ เขาก็ทำได้แล้วนะ เร็วสุด แต่ก็ถ้าใครดวงดีเนี่ยก็แค่10วันนะครับ ถึงจะทำได้นะ แล้วก็ทำเป็นแบบ P100 แบบ 100% เลยเนี่ย ก็ประมาณ 20 วันนะครับ รวมเวลาหาไอ้นั่นแล้วอะ หาตัวทีม P100 ชุดเล็กครบแล้วนะ นะครับ ก็อาจจะทำได้สักทีมหนึ่งก็ยังดีนะ อย่างน้อยมันก็ได้มาเด้งหนึ่งนะ เด้งหนึ่งมันช่วยได้นะ ใน stage จุติ stage พิเศษเนี่ยมันช่วยได้นะครับ มันก็ช่วยหาจุติได้นั่นเอง โดยเฉพาะวันปีใหม่เนี่ยมั้งสำคัญนะ ไม่แน่ใจนะว่าปีใหม่มันจะมีหรือเปล่า มันจะเพิ่มจุติมันจะได้2เด้งนะครับ หมายความว่าถ้าคุณได้ตัวหนึ่งก็จะเพิ่มเป็นตัวหนึ่งมันก็จะได้2ตัวในคราวเดียวนะ ถ้าคุณได้เด้งมา3เด้งคุณก็ได้6ตัวเลยป่ะ6ที่6ใช่ใช่ใช่นะครับ นะ รวมกับโบนัสเรโอนาร์ด2ตัว สุ่มในตัวหนึ่งก็เป็น6ตัว ถ้าหากว่ามันเป็น วันปีใหม่นะ มันจะเพิ่มโอกาสได้รับจุตินะครับ เพราะงั้นเนี่ยปีใหม่ก็ มันจะเปลืองขนนกมากๆเลยแหละนะ แล้วก็วันหนึ่งก็เล่นได้ขนนกก็ได้แค่นิดหน่อยวันละ120ขนนกเองอะ แต่ส่วนตัวผมก็เล่นไม่หมดหรอกนะ ผมก็ไม่ได้ขยันขนาดนั้นนะครับ ถึงผมจะเป็นผู้เล่นยุคเก่านะแต่ผมก็เบื่อเบื่อเกมนี้แล้วนะ อัลกอริทึมของมันก็ดู งั้นๆไปแล้วนะอีกอย่างผมก็ไม่ได้ คลั่งไคล้ตัวในเกมมากนะโคโลโบผมก็ดูอนิเมะแต่ผมก็ไม่ได้ติดขนาดนั้นเพราะงั้น ผมก็ไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรที่มีไททันมานะครับมีเมโลดัสมาผมก็ไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรนะผมก็ไม่ได้เล่นด้วยซ้ำ เพราะว่าไม่มีเวลานั่นเองนะก็อย่าลืมนะครับว่าเวลาของชีวิตเราคือเวลาที่เรายังอยู่บนโลกนี้ นะคุณต้องใช้เวลาที่เราอยู่บนโลกนี้ให้ดีที่สุดนะครับผมถึงผมจะ ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงก็ตาม อันนี้ก็ซับซ้อนนิดนึงนะแต่ก็ขอบคุณมากที่ดูกันคลิปนี้จนจบจนถึงตอนนี้เลยเนี่ย ถือว่าท่านเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากเลยนะที่ดูคลิปนี้มาถึงตอนนี้ได้นะครับ นะเพราะว่า <laughs> มันก็ดูเหมือนจะงงๆนิดนึงโอเคงั้นจบจริงๆแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วเจอกันครับ